ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ มาปะทะกับท่านมหาเทพนะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีขาวนะครับทิ่มริมไปเรียบร้อยนะครับเพื่อจะเอาเปรียบนะครับถ้า สีดำนะครับ ไม่ทำอะไรกับเรือด้านหลังนะครับ จะกินตัดเข้าในนะครับแล้วก็เอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับเบี้ยริมของสีดำก็จะกินไม่ได้นะครับอ่าจำเป็นต้องหลบนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ตีเบี้ยคู่ไปครับนะครับ เราก็จะได้เปรียบถ้าดำกินมาก็เสียเปรียบเบี้ยตัวในนะครับ ครับ นี่หลักการหน้าเบี้ยนะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับก็ คอยติดตามรับชมนะครับแล้วคิดตามไปได้นะครับ ครับเปิดเบี้ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ อืม เป็นเบี้ยก้ามปูนะครับลักษณะคล้ายๆก้ามปูนะขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไปต่อของเรานะครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรนะครับขึ้นเม็ดไปครับ เป็นเบี้ยเก้านะครับ ตีเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับก็ ม้าครับนะครับเสริมม้าไปก่อนครับ พยายามขึ้นรูปให้สมบูรณ์นะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะเปิดเบี้ยขึ้นไปสู้นะครับ เบี้ยตำแหน่งฉอชิงนะครับเปิดตีคู่ไปนะครับ นะครับ ม้ามาเป็นม้าเทียมนะครับ ไปครับก้ามปูไปก่อนครับ นะครับ ดูนะครับว่าท่านมหาเทพสีดำนะครับจะเดินอะไรนะครับ หุบเรือนะครับจะทำลายเบี้ยก้ามปูนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ทิ่มริมนะครับเอาเปรียบนอกเอาเปรียบนอกในนะครับ ถ้าเรากินเข้ามาเราจะใช้เรือกินนะครับ แต่ถ้าทิ่มสวนขึ้นมานะครับสีดำทิ่มสวนชอช้าง หกมาชอช้างห้าเราจะค้ำสูงนะครับ นะครับไปครับเบี้ยริมครับ แต้มนี้ได้มาจากอาจารย์หนูเทพนะครับนะครับ อ่าทิ่มมาแล้วครับฝังสูงไปเลยครับ นะครับ ต่อไปสีดำเดินนะครับท่านมหาเทพนะครับ เปิดเบี้ยปูสี่นะครับโอ้โหปูสี่ก็กินตัดเข้าไปครับ หลักการนะครับนอกกินในนะครับ สีดำใช้เม็ดกินเข้ามานะครับ กินตัดอีกครับนะครับ เปิดคลองเรือนะครับ ตำแหน่งนี้จะโดนทิ่มสูงใส่เม็ดนะครับเอาม้าไปกันก่อนนะครับ เป็นม้าเทียมนะครับขึ้นม้ายงขวาไม่ได้ครับโดนเบี้ยไล่นะครับ ครับ สีดำเสริมม้านะครับอืมดีนะครับเขาไม่แทงเบี้ยนะครับ เบี้ยตำแหน่ง ขอไข่นะครับขอไข่ห้ามาขอไข่สี่นะครับทำลายเบี้ยคู่ ในกลางกระดานนะครับไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นรองนะครับ ครับก็ไม่สนนะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ นะครับ โอ้โหมาม้าคู่นะครับ ท่านมหาเทพครับดุมากนะครับตำแหน่งนี้ก็ ไปครับกินตัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเอาม้าขึ้นไปยืนจับเม็ดนะครับ นะครับอ่า ม้าหน้าขุนครับไปยืนจับเม็ดนะครับ จับเบี้ยด้วยนะครับเบี้ยที่ตำแหน่งชอชิงหกนะครับ ผ้าสีดำนะครับ ตอนนี้เป็นตาสีดำเดินท่านมหาเทพเดินครับถ้าเดินโคนมาผูกเม็ดหรือว่าถอยเม็ดนะครับ เราก็จะ ปักเบี้ยนะครับ ปักเบี้ยไล่ม้านะครับพอม้าหนีเลยได้กินเบี้ยฟรีลุกกินเรือนะครับนะครับ ไปครับ คิดแล้วก็ รอนะครับสีดำจะเดินอะไรนะครับ เดินโคนมาผูกครับเอาโอเคตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็เข้าแผนนะครับ ทีมเบี้ยไล่ม้านะครับ นะครับ จะเอากับเราหรือเปล่านะครับ เอาม้ามาตัดเม็ดเลยนะครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะครับตำแหน่งนี้ครับไปครับโคนกินครับ กินลุกเรานะครับบังคับนะครับ สีดำเสริมโคนมาผูกเบี้ยคือไม่ยอมให้ให้กินเบี้ยลุกกินเรือนะครับ ก็ยอมเสียม้าหนึ่งตัวนะครับก็ ไปครับกินตัดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าเม็ดมาแทงเรานะครับเอ้าไม่กินด้วยนะครับ อืมเพราะว่าถ้ากินจะเสียเม็ดนะครับ ก็เอาโคนไปผูกนะครับนะครับ ผมยังไม่ได้ขึ้นขุนเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ รอจังหวะนะครับ จังหวะที่ไม่มีอะไรทำแล้วค่อยขึ้นนะครับ สีดำถอยเม็ดนะครับเพราะว่าจะกินเบี้ยเรานะครับอ่าโอเคกินเบี้ยก็เรากินเขามาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ถอยม้าไปผูกก่อนครับ ครับ เสริมม้าไปผูกนะครับ ถอยไม่ดีครับเสริมม้านะครับ เสริมม้าขึ้นไปเพราะม้าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ใช้งานนะครับ ท่านมหาเทพคงจะกินนะครับ เอาม้ากินนะครับถ้าคนกินนะครับผมก็จะเอาเรือกินม้านะครับ ดังนั้นมหาเทพก็จะหมดม้านะครับ หมดม้าก็เราก็จะได้เปรียบนะครับมีม้าสองตัวมีม้าไปขย่มนะครับ หนึ่งตัวกินเข้าไปครับ นะครับ โคนกินขึ้นมาตำแหน่งนี้เราไม่กินครับ ใช้เรือนะครับมากดนะครับเรือด้านหลังของสีดำขาดอยู่นะครับ กดครับ นะครับ ห้ามาไล่ม้านะครับ จะอยู่ได้ยังไงครับไปครับจับกินโคนอีกรอบนึงนะครับ โคนสีดำจะไปไหนนะครับตอนนี้จุดอ่อนครับที่เรือเรือตำแหน่งขอไข่แปดนะครับของสีดำนะครับมีปัญหานะครับ โอ้โหดันโคนขึ้นมาครับตำแหน่งนี้ไม่ดีแล้วนะครับ ถ้าดันขึ้นมาตรงๆนะครับ ก็จะเป็น double boat นะครับ เรือก็จะตายนะครับหลบครับนะครับหลบไปก่อนนะครับ สีดำเอาขุนเข้าป้อมนะครับก็ตำแหน่งนี้นะครับยังไม่มีอะไรทำนะครับก็ขึ้นขุนนะครับเก็บ เก็บไว้หลังโคนนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ดำเอาเรือมาต่อนะครับจะหาเสมอนะครับก็เอาเรือขึ้นไปครับนะครับจับกินโคนครับ จับไว้ก่อนนะครับยังกินไม่ได้โดนกินตัดเข้ามาแล้วนะครับก็ ม้านะครับกลับมากินนะครับ นะครับ ตำแหน่งต่อไป สีดำจะเอายังไงครับนะครับถ้ามหาเทพจับกินม้า อืมม้าเราผูกอยู่นะครับนั้นเราสวนกลับนะครับจับกินโคนบ้างนะครับ โคนจะไปไหนนะครับ โคนมาไล่เรือโคนตัวนี้จะตายหรือเปล่าครับในอนาคต นะครับ มาเดี่ยวๆนี้เอาเรือครับหนีก่อนครับไปจับ กดโคนครับ กดโคนไปหนึ่งทีเป็นการ ถ้าไม่ทำอะไรนะครับก็เม็ดนะครับจะหายนะครับ นะครับ ก็จะเราจะรุกนะครับอยู่ตากดนะครับอดกินขนมหวานนะครับสีดำนะครับ ตำแหน่งต่อไปสีดำเดินมาแล้วครับต่อเรือนะครับ ต่อเรือตอนนี้เราก็ให้ดูนะครับ เด็กๆและเยาวชนและผู้ที่ศึกษาหมากรุกนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับแต่ก็พออธิบายได้บางจุดนะครับ บางเกมครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราพยายามสรุปหมากนะครับก็เรามีสองม้านะครับมีหนึ่งโคนนะครับ ถ้าเราเอาเรือกินเรือแล้วเนี่ย ก็จะเป็น โคนสู้โคนม้าสู้โคนนะครับม้าอีกตัวหนึ่งสู้กับเม็ดนะครับ ซึ่งเราจะได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับโคนสีดำตำแหน่งนี้น่าจะ น่าจะไม่รอดนะครับนะครับ ไปกินเรือเม็ดกินกลับนะครับเอาขุนติดโคนนะครับ ขุนติดโคนโคนหนีขึ้นไปข้างม้านะครับ เอาม้าไปจับกินเม็ดนะครับ เม็ดต้องหนีนะครับพอหนีเม็ดเราจับเราก็เอาขุนนะครับไปไล่กินโคนครับไปครับนะครับ เป็นการคิดคร่าวๆนะครับ กินเข้าไปครับ สีดำไม่มีทางเลือกนะครับท่านมหาเทพต้องกินเรือเท่านั้นนะครับ ตามแผนนะครับ ขุนไปครับเอาจังหวะทีเดินหนึ่งทีนะครับ โคนต้องหลบขึ้นไปข้างม้านะครับก็เอาม้านะครับ ตัวข้างโคนนะครับขึ้นไปจับเม็ดนะครับเอาจังหวะทีเดินอีกทีนะครับ บังคับนะครับ ให้สี ดำนะต้องเดินเม็ดแต่ไม่ก็ต้องเดินโคนมาผูก เดินโคนมาผูกไล่ม้าก็ได้นะครับตามหลักนะครับ ก็ต้องดูความคิดเห็นนะครับ ถ้าโคนผูกไล่ม้าก็จะเอาม้ากินเลยนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งขุนไปกินโคนนะครับ เลือกที่จะ เอาเม็ดมานะครับเราก็เอาขุนไปนะครับ ตามติดคิดตังนะครับ จะหนีไปไหนจ้านะครับท่านมหาเทพนะครับ ตำแหน่งนี้ครับท่านมหาเทพก็ยอมแพ้ไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ